ครับเรียนพี่น้องชาวจังหวัดสตูลที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ จากกรณีที่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนตะฟิ ซุนกุรอานมะรกัสยะลาจังหวัดยะลานะครับที่เดินทางกลับมา ที่จังหวัดสตูลมายังภูมิลำเนาตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับแล้วก็จังหวัดสตูลเนี่ยได้มีการส่งตรวจในรอบแรก ห้า คนนะครับก็มีเชื้อ สี่ คนมี positive สี่ คนและส่งเชื้อตรวจสอบเพิ่มเติมอีก สี่สิบห้า รวมเป็น ห้าสิบ ในขณะนี้เนี่ยเรานำน้องๆทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้าสู่การ local quarantine ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เก็บสิ่งส่งตรวจทุกคนที่เป็นนักเรียนทั้งหมดที่มาจากมรกัสยะลาเนี่ย ส่งไป ให้ทางการแพทย์นะครับ ในการที่จะพิสูจน์ยืนยันว่ามีเชื้อหรือไม่เนี่ยเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันขณะนี้นะครับกำลังรอผลอย่างเป็นทางการนะครับและก็คงจะรอพรุ่งนี้เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจากการชี้แจงของสบคนะครับเนื่องจากเป็นระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดไว้แต่เราก็ตามเนี่ยนะครับเราเตรียมการพร้อมหมดนั่นคือในส่วนของ ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยในทุกอำเภอได้มีการแยกชัดเจนผู้ใดเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ในวงที่หนึ่งผู้ใดเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำในวงที่สองที่สามเนี่ยมีการแยกชัดเจนนะครับแล้วก็จะแล้วก็ดำเนินการนำไปสู่การ local quarantine ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงครบทั้งหมดแล้วเช่นเดียวกันในทุกอำเภอ ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำเนี่ยเราก็ได้มีการมอบหมายทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับอำเภอนะครับอสมเฝ้าสังเกตอาการต่อไปนะครับในส่วนนี้ไม่มีความน่าเป็นห่วงอะไรในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย นะครับทางการเรียนการสอนก็มีการเปลี่ยนจาก onsite เป็นออนไลน์แล้วก็หรือว่า on hand นะครับมี สี่สิบสี่ โรงของสำนักงานการประถมศึกษาของสชเนี่ยมี แปด โรงนะครับเรามั่นใจในทีมงานของจังหวัดสตูลว่า ในวันนี้เราประชุมกันทุกฝ่ายแล้วนะครับมั่นใจว่าเราสามารถควบคุมได้ขอให้พี่น้องสบายใจแต่ขอความร่วมมือนะครับในเรื่องของการจัดงานที่รวมกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะเราต้องไม่มีการรวมกลุ่มนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงเข้าไปในที่แออัดใส่หน้ากากอนามัย นะครับอย่างตลอดเวลาในการที่จะออกนอกนอกเคหสถานหรือว่าการอยู่กับคนที่ไม่รู้จักลดความแออัด นะครับแล้วก็ล้างมืออยู่สม่ำเสมอเช่นเดิมอันนี้สุขอนามัยอันนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนปลอดโรคนะครับในส่วนของจังหวัดสตูลเราก็ มั่นใจว่าเราสามารถดูแลตรงนี้ได้นะครับก็ขอให้เบาใจนะครับ